สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ANP Gamer กับผมนาย Underdog นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะ เรามากับ Murziuer Raven ครับ ขอเสียงหน่อยครับ แม่งมาพร้อมเสียงขนมเลยนะครับผม <laughs> วันนี้จะมา cast How to Survive นะครับผมในโหมดออนไลน์เกมนะ เป็น challenge เดี๋ยวผมเชิญ Murziuer มาก่อนนะ มาแล้ว เอาแล้วก็ <laughs> ยังไม่ได้เลือกตัวละครเดี๋ยว <laughs> เอามาแล้ว เอาแอบบี้ด้วยนะ เออช่างแม่งเอา challenge 7ด้วย
ทำไมกูแคท
เดี๋ยว <laughs> fail กู fail อีกแล้ว แม่งเอ้ยทำไมกู <laughs> ต้องเป็นคน fail ตลอดเลยวะ มาแล้ว ลูกลูกอื้อ เย็ดแอบบี้เรา
ลุกไม่ขึ้น
เอานะครัชเอานะครัช เย็ดสุดยอดฮะ
สุดยอดไปเลยนะครับ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับเล่นยังไงครับ
โอ้ไม่นะครับ
<laughs> เล่นไงวะ เดี๋ยว
ของก็ไม่มี
นี่ไง อันนี้ปืนเว้ย ปืน แล้วอันนี้ก็ ammo เว้ย เดี๋ยวมึงจะเพิ่งมา <laughs> เดี๋ยวกูเดิน
เอ้ยแล้วกูละโอ้ไม่
<laughs> มึงอย่าเพิ่งเดิน กูเดินอ้อมอ้อมเอ้ยนี่ไงไม้ไม้ไม้
วิ่ง วิ่ง วิ่งเฮ้ยไม้ไม้ไม้
เอ้า
ไม้
กูไม่เอาออกไงเนี่ย
อู้ กูกวนตีน
โอ้ย <laughs> ยินเอาไม้กดอะไรวะ
นี่ลีลากดตัว
กดอะไรวะ
F ครับกด F
F กด F
โอ้ย
F F มึง
ลีลาท่าทาง
F F เอา
แบบหน้าตาดี
เอา เอ้ยยินเก็บไปแล้ว <laughs> กูเก็บไม่ได้ อ้าวชิบหายละ
โอเคดับแล้วดับแล้ว
โอ้ zombie ก็ควรคาเงินป๊าบแล้ว ammo
กูดูแอมโม
อ้าวแล้วกูเอามาทำไมเนี่ย <laughs> กดใช้ไงเนี่ย
เอ้ยมีกระสุนอีกไหมเอามาให้ฉันหน่อย
กดใช้ไงเนี่ย
ตา
ฮะ
นะ
มันกด equip ยังไงอะเฮ้ย
ก็ไม่รู้
short tube คืออะไรวะ
น่าจะเอามารวมกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ short tube
อ๋อปืนยังใช้ไม่ได้ กูว่าแล้ว เดี๋ยว
short tube มันคืออะไรอ่ะตา
ไม่รู้ ใช้ไงวะ เดี๋ยว <laughs> อย่างโง่อะ
ต้ากด spacebar วิ่งนะเว้ย
อ๋อ แล้วก็ไม่บอก
นึกว่ารู้อ่ะ
stamina กูโง่กว่าที่มึงคิดเยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย นี่ไง manual compressor มาเก็บ มาเก็บ เอาไปประกอบปืนน่ะนี่
เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย
นี่มันเก็บหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยยิง
อุ้ยอู้ Butcher อู้
ยิงยิงดิ อันนี้อะไรเนี่ย ไม้เหรอ
อู้
โอ้ย
อู้ Butcher
เยอะแยะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
ต้องดู step ดู step
เอาไงวะ มันจะระเบิดวะ
ดู step พี่
มันจะระเบิด
ไม่
ไม่โดน ไม่โดน
อู้
ตีไม่โดน
อู้ อู้
จะตายแล้ว
อู้
สองดอกรัวตาย
เพื่อน ตาย
ตาย ชิบหายแล้วยินกูตาย
เพื่อน โอ้ช่วยกูด้วยไม่
กูช่วยไม่ได้แล้วเว้ย
แล้วกู ไอ้เหี้ย
วิ่งมา วิ่งมา
อู้กูยอมตาย
ตายกู เออเนี่ย บอกแล้วตัวอ้วนมันฆ่าไงวะเนี่ย มา เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อไหร่กูจะผ่านวะเนี่ย
แบบยังเฟลอ่ะ
เฮ้ย นี่ไงกระสุน
คืออะไรเราโด
กระสุน
กระสุน
อุ้ยอย่าตามกู <laughs> ยินยินประกอบไปได้เร็วยินยิน
ประกอบไงวะ
เฮ้ยอย่าวิ่งไปให้มันเห็นดิ
เฮ้ยเจอวิธีคอมไบแล้วโอ้
เอ้ยอย่า
ตาตาตาบูเชอร์
เฮ้ยเอ้ยกด ออกออก มันออกไม่ได้มันออกไม่ทันน่ะโอ้อะไรเนี่ย คอมไบได้ไหมเนี่ยนี่ไงคอมไบป๊าบ ป๊าบว่าอย่างเทพอะ
แล้วไงต่อ
คอมไบ
เฮ้ยมันมีไอ้หลอดหิวๆด้วย
ป๊าบ ว่าอย่างเมพอะยิน เดี๋ยวลองก่อนลองก่อนมา
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้ก็ลองเก็บแล้วก็เอามาคอมไบมั่วๆดูไหนเสียงมันอยู่ไหนวะเดี๋ยว
เดี๋ยว เอากระสุนไปเอากระสุนไป
เอา
ยิงมัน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  ตอนนี้เจ้าคือผู้นำ มันเป็นปืนยิงตะปู
เป็นไงล่ะ
ยิงตะปู
ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวหาเก็บกระสุนกัน
อ๋อเอากระสุนไปให้หมดเลยอ่ะ
นะครับหลังจากเมื่อกี้ <laughs> โน้ตบุ๊กนะ Murziuer Raven นะก็เกิดการแบตหมดได้ถูกจังหวะมากนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับขอเสียงใหม่
เฟลเบยครับเฟลเบย
เฟลเบยแล้วเอาอันนี้มันฉากใหม่อะ <laughs> เมฟไปเลยเวล่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าใช้
ได้ยินเสียง กูว่าแล้วกูได้ยินเสียง
ธนูติดพุง ธนูติดพุง
ทูมไรเดอร์ นั่นแหละ
เย่เทพปรุง
ระยะไกลระยะไกลนะฮะโอ้ย
ไปแล้ว
มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมมันกำลังลุมกินอยู่เลยเมื่อกี้ตั้งหลายตัวครับ
โตจีนโตจีน
โต๊ะจีน <laughs> ถึงกับโต๊ะจีนเลยบวก
อู
บวก้
มีเป็นล้านมีเป็ด
เป็นไงล่ะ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 หายหมด หายหมด เป็นไงเราโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะนี่ลูกธนูเต็มเลย
มีครับ
เฮ้ย เกมนี้สอนให้รู้ว่าต้องกดปุ่ม F ให้ไวที่สุดที่ทำได้
อ้าวลูกธนูหายไป3 ลูก
เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอุ้ย ชิมาแล้ว
ไอ้อ้วน ลำนาเอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
มองเห็นไหมอ่ะ เอ้ยยิงไปเลยไม่ต้องสนใจนั่นแหละ เอา
อ้าวอ้าวว่าวเขาเรียกว่าว่าว
ชิบหายแล้ว มันจะระเบิด
อาณาจารย์ครับ
อนาจารในที่สาธารณะเอ้ยอีเป็ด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 
วิ่งอย่างเดียว ที่หน้ายิงที่หน้า
อีเป็ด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 
เรายืนดู
อีเป็ดนะ
เรา ดูนะครัช
หาเรื่องหาเรื่องมาสะใจจริงๆ
มันมีแบบเปลี่ยนอาวุธเร็วๆป่ะคะ
ไม่รู้สิรัช
ข้างบนครัช
เอาเฮ้ยมันฟันได้มันฟันได้
ยิงดู มาเอาจัง
เอาเดี๋ยวบนนู้นมีอะไรอ่ะลองไปดูกัน นี่อันนี้ถ้าอันนี้ก็ต้องฟันได้ดินั่นไงจริงๆด้วย
เราจะไปข้างบนจริงดิเอ๊ะ เพราะว่าเราไปทางนี้แหละถูกแหละ
ฟันต้นไม้เดี๋ยวมันเผื่อมีของอะไรให้เก็บไง
คลัช
นี่สันนิษฐานแบบ เกมเมอร์สุดๆอะแบบเมฟสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเก็บ <laughs> จะพูดทำไมวะ
ลา
บวก
เอาเอาสามนัดตายแล้วหายออกไม่ทัน
บวก บวกเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเขาเรียกว่าล่อให้ระเบิดใส่ตัวอื่น <laughs> แถได้หมดนะกู สมุนไพร
อู้สองนัดตาย
เอ้ากดผิด <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ <laughs> หมดแต่เก็บ
โอ้โห ร้องได้เทพมาก
เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนโต๊ะจีน
เสียงยังฟิน
มันโต๊ะจีนอ่ะมันโต๊ะจีนมึงชอบโต๊ะจีนกันมึงชอบโต๊ะจีนเหรอโต๊ะจีน
อืม ไม่ มารุมตัวจีนกับ อืม อืมธนูปักหน้า
อ้าวกะลาดช็อตซะหน่อย โต๊ะจีน โต๊ะจีน แม่งโต๊ะจีนเยอะจริงว่ะโต๊ะนี้
เรารอตูมลาด
ซูมโดนกูซะอีกละ <laughs>
เป็นกองสนับสนุน
ถ้า finish อย่างเมพอะ น่าโอ้โหสุดยอด เฮ้ยมีสมุนไพรด้วยอะ
เอาสมุนไพรมาครับ
ได้แต่กระสุนน่ะ
สมุนไพรมาเดี๋ยวเขาจะคราฟให้
เอาสมุนไพรคราฟได้ด้วยเหรอคิดว่ากินได้อย่างเดียว ขอกินหน่อย
อ้าว จะกินเรา
อ้าว
ไม่
เดี๋ยวเขาเอาไปกินอีกแล้ว
เลย
<laughs> มัน
นี้มันน่าจะมองได้
เยสสุดยอดอ่ะสุดยอดนะเปิดไฟฉายได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวนะขอดูก่อนมันมี ไอ้นี่ปะมันมีฐานหมดปะ <laughs> เฮ้ยยิงยิงยิงสองเป้าสองเป้า
ไม่น่า ใครมาแบบ
เยสโอ้โหเอาเฮ้ยพอดปะพอดไหมล่ะ
เพราะทำไมครับ
ไม่พอดอ่ะ เอาเห็นมึงกดมาอ๋อคิดว่าโอ้เหมือนไอรอนแมนอ่ะสุดยอดอ่ะดูดิมีแสงอ่ะมีแสงมาจากอกอ่ะ เฮ้ยลาด
เฮดช็อต
เฮ้ยนั่นไงโต๊ะจีนส่องไฟแล้วส่องไฟแล้วจัดการในตัวใหญ่ก่อน เฮ้ยไอตัวนั้นเห็นเราเว้ยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนมันเห็นเราแล้ว มันระเบิดจากข้างบนได้ปะวะ
โอ้มองไม่เห็นมุมกล้องไม่ดี
ชิบหายแล้วมันลงมาแล้ว
ทำไมแงเท
ไม่โดนไม่โดน
พ เขาเรียกว่าโรบอทดิจิตอล
เทพอ่ะ หาเรื่องหาเรื่องเหรอ
เจอแต่กระสุน
หาเรื่องหาเรื่อง
โอ้ยมุมกล้องแม่งแบบโอ้ย
อู้ อู้อู้อู้
กำลัง
อู้โต๊ะจีน
เยอะเยอะ
ข้างบนน่ะโคตรเยอะอ่ะ เอามันไม่คิววะ
ออกมาดิครับ
เดี๋ยวหนีก่อน
ออกมาดิครับออกมาดิครับ แบบต้องกี้โล่ง
หนีหนี อื
ต้องกี้โล่ง
มอืมอืม
คนฟันก็ฟันต่อไปอีเป็ด
อืม อืมโต๊ะจีนโต๊ะจีนเยอะไปนะบางทีอ่ะ อืม เป็ดมาหากูละ
ระวังนะครับ
อื้อ <laughs> ระวัง ระเบิดเลย โอ้ตัวจีนอีกเวฟมาแล้ว
เก็บต้องนิ้วดีๆ ไอ้นิ้วแบบรัวๆ
เอาไปเอาไป อืม
headshot ไม่ ไม่ จะไฟประคาช
เริ่มกะจังหวะแม่นแล้วเว้ย เฮ้ยได้กระสุนนะได้แต่กระสุนอย่างเยอะแต่ไม่มีปืนอ่ะ
เนี่ยต้าเดี๋ยวเอาของไปให้ของมา
เดี๋ยวผมว่าเราพลาดเอ้ยเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน <laughs> ยิงไอ้ตัวนี้ก่อน สองเป้าแล้ว
Headshot
ผมว่าเราต้องเก็บปืนไม่ได้แน่เลยอ่ะ
มันไม่น่าจะมีปืนไม่มีแต่กระสุน
กระสุนโคตรเยอะเลยนะเว้ยเก็บเต็มมากี่สล็อตแล้วเนี่ยสองสล็อตแล้วเนี่ย
ดูดิมี
โต๊ะจีนนู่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 นตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อน
พัน กระสุนพันกว่า
ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเคลียร์ทางนี้ อืม อืมอืม
ก็มุมกล้องหักเห
อืม
หักเห
หักเข
ไอ้อ้วนตาย
อืม
อย่าวิ่งตามฉันฉันเป็นผู้หญิงที่เปราะบาง
อืม อืมอืมเฮ้ย อืมตีก่อนตีก่อนเดี๋ยว
อย่าทำกูเลย
มานี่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  มาเยอะเกินไป อืมเอ้ยชิบหายแล้วหนี
ไปนู่นอย่ามานี่
สองเป้าสองเป้าสองเป้า
อย่าอ้าวยิงผิดตัว
อืม double tap อะ double tap
โอ
เอ้ยอุ้ยโดน
้ฟันโดนกันเอง
<laughs> โดนอือ
เอาเฮ้ยขอเอามา
อือ
นายทำลายเรา
นะเก็บ เฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะ ง่วงปะเนี่ย
ไปแคมป์มาคัช
แคมป์อยู่ไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ดิ เอ๊ะได้อะ เสียง zombie
ได้อะไรที่มันเกี่ยวกับปืนปะ
มาอุ้ยไอ้จอนไอ้จอน
ถ้า จอด
ไอ้จอน มึงมีหลายฉายา
เฮ้ยได้อันฮิวแล้ว เอามัน combine ได้ด้วยอ่ะจะ combine หรือจะกินดีอ่ะ
คอมไบดีกว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่ได้ประโยชน์
ก็ได้ นี่ไง combine แล้วได้ถุงมือมาทำอะไรไม่รู้อะฮะ
ดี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 
ถุงมือมันใช้ฮิวได้เหมือนกันปะ
ใช่ครับใช้ได้
ขอฮิวแล้วกันอือฮิวอย่างเยอะ อู้ อู
อู้โต๊ะจี้นดูเลือดเลือดเลือดเหลือเท่าตะตุ่มตะตุ่มหมา
เก็บของเก็บของ ส่องไฟฉายให้ ไฟฉายมีประโยชน์งี้นี่เอง
ทำไงล่ะ นิว
ไงรัชดาซอย4
ก็ แต่แยงก็ไม่ได้ตา
<laughs> ไปต่อดิ เราเจอแคมป์ยังไม่เจอใช่ป่ะเราต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
อีกค ดูเลือดผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะตอนกลางคืนเทพ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยกระตุกกระตุก
นี่
กระตุก
นี่ไงแคมป์อยู่ใกล้ๆเราเลย
เฮ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ นำทางไปก่อน
นั่น
ทำไมกระตุกวะ
โอเดินไม่ได้อ้าว
อ้าว
ยาม
ชิบหายละเดี๋ยว
ยา โอ้ยกูตา
โอ้
ยกูตายแล้วจุดไฟก่อนหิวไว้ก่อนจุดไฟให้
อุ้ยจะตายแล้วฮิวฮิวฮิวโอ้ยฮิวไม่ทันว่ะ นะฮะเนื่องจากเป็นความผิดพลาดของกูแต่เพียงฝ่ายเดียวนะที่ฮิวไม่ทันนะ
เพียงพายเดียวเลยครับ
ก็เห็นมันเต็มหลอดแล้วอ่ะแค่นี้เราไปก่อนนะครับอาจเจอกัน part หน้าถ้ามีนะฮะ <laughs> แค่นี้เราไปก่อนสวัสดีครับผม
บาน